บุก ไม่กินไม่สุก ยังไม่สุกใช่ไหม เสียงนกไพเราะเพราะพริ้งเหลือเกิน แต่แต่แวดแต่แต่แต่แวด มันไม่สุก ไปกันจะเสร็จแล้วพี่น้อง จะเสร็จแล้วมาสวน ทุเรียน ได้ยินเสียงนกเสียงอะไรมีความสุขพี่น้องเอ้ย เสียงนก แต่แต่แวดแต่แต่แวด อืม แต่แต่แวด มันไม่แดดมันก็ไม่สุก ต้องแดดออกสุกดีเหลือเกินนะ พี่น้อง นี่ต้นทุเรียน มันไม่แดดไม่ค่อยสุก ลูกนี้สุกยัง มันลายหรือมันได้แล้ว ลายมั้ง ดูไม่ออกเลย มาดูข้างนอกดิ มันลาย มันลายพี่น้อง มันลายลูกมันใหญ่นะแต่ว่า มันลาย ยังไม่สุก อันนี้สวนทุเรียน พอดีได้ยินเสียงนกกันเลย ฟังเสียง ฟังเสียงนกนะพี่น้องนะ กระแตแต่แวดเยอะ หลายนกอ่ะ มีหลายนก มีนกเยอะ นกทุกชนิด กระเจ้นก็มีเข้ามาแอบกินลูกมังคุด ได้มาลูกหนึ่งต้นนี้ ได้มาลูกหนึ่ง เออตัวนี้อีกแดง ตัวนี้ลูกหนึ่ง เห็นไหม เอ้ย เอ้ย โอ้ยไม่ถึงเตี้ย แต่แต่วัดแต่แต่วัด ฟังเสียงนกไปด้วยนะทุกคน ดูเจ๊เก็บมังคุดไปด้วย ได้สองลูกตัวนี้ ตอนมันยังไม่สุกก็หา กันตาเป็นเลยทุกคนเอ้ย มันได้ราคาดี ได้ราคาดีก็หาจนตาปิ้นเนี่ย มองนั่นแหละพอมันสุกแล้วโอ้โหเอาไม่ทันเลยนะ อีกต้นหนึ่ง นี่มาสวน ข้างในเก็บหมดแล้ว เหลือแต่แถวๆนี้สองสามต้นนี่ เนี่ย เขาร้องเพราะเลย เขาเล่นลม แต่แต่เวทเล่นลม ก็แต่แต่เวท แต่แต่แต่เวท ข้างบนมีไหม ข้างบนมีไหม เนี่ยเขาร้องเพลง นั่นนั่นลงแล้วโฉบลงแล้ว เสียงเพราะพริ้งเหลือเกิน ตามเสียงนาง อืม ขึ้นไปแล้ว ลงมาลงมา บินหนีแล้ว กล้วยฉันออกสองสองเครือแล้ว กล้วย ลงมาลูกลงมา ลงมานี่เร็วๆ นี่ ลงมาลูกลงมา ลงมาลงใกล้ๆเร็วๆ นี่นี่ลงมาเร็ว ดูเขาเล่นลม เขาเล่นลม มานี่มานี่เร็วๆมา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  มาเข้ากล้องดีๆ เขาเล่นลม